มังก่อนยกจอมยิบผู้ญิงใจญ่ไอตรงนี่มันสายอะไรวะว้าวโอ๊ยน้อยเลยอะเท่ไรวะเฮ้ยแต่ภาพสวยภาพดีเลยอ่ะหัวจีนแม่งล้ำไปว่ะมหาศาลอะจีนก็ลงทุนแต่ภาพยนตร์เขาดัดูแต่ละทีนแบบฉากที่เขาประกอบ โอ้โหเิาลอดไ้นรยิอจะสามารถกอบู้วิสุทอิ์ขยั้ามหือยอชาป่าปืนโี้ข้าไม่เคห็นจาร่ไทยมก่อนมหักกับพมรฟมยักจากคู่กำกับนีอมว้างห่นอนติอ้างมผู้มีบรสุสงอาจไว้ความนตาสสารหือู้ที่มีบริยตแบบก็ ก็ไม um an ่แ oh, น er ่ว่าจะไม่อ่านเดคุณธรรมผู้สนทับผู้ทมาได้ยังไงเนี่ยท่ายาจบได้รับผิดลาสื่อสารให้มันจำไว้ยึดไว้อีกแรงไปได้วุ่นจังวุยนจังเป็นวุ่นจังวุ่จังเป็นตึ้งหงตึ้งหลงวงข้าคำสงครามจากเหนือตจมตีให้เจอหน้ากองทัพมากมายทางำหรับปูนนับไป่ถ้วนไ่ถึงว่าแต่ยิ่งนั้นกว้างใหญ่ เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว20กุมภาพันธ์นี้โอ้โหเป็นไงบ้างครับปดาเป็นไงบ้างครับเป็นงสัปดาห์นี้สัปดาห์หน้าเป็นไงครับตัวอย่างหนังที่เราได้ชมกันไปนะครับตัวอย่างเห็นแล้วเขาทำาเขาทำดีขึ้นเยอะมากยจีนเนี่ย ภาพภาพยนตร์เขาเนี่ยใช่กุ้ยเจ๋งกุ้ยเจ๋งเซียวอึ้งยงอึ้ใครเคยดูเนาะหงเฟหงอะไรเงี้ยไปดูได้เแต่ภาพเขาภาพเขาสวยนะภาพสวยแล้วก็คล้ายๆเกมพอสมควรเออมีมีหลายฉากมีบางซีนที่คือคล้ายเกมเนาะยิ่งกินกับอะไรนะคล้ายๆเกมลิงอ่ะไอ้บูคองว่ะเออบูคองอ่ะบูคองอ่ะ ขายอยู่ขายอยู่แต่ก็คือเป็นอันนี้ก็เหมือนจะเป็นผักมีน่าจะมีแบ่งกลุ่มๆเป็นหยกอะไรอย่างนี้ด้วยผมว่าก็เหมือนท่านไหมท่านสมัยก่อนไหมเป็นโคกเป็นกเหมือนสามกเหมือนอะไรอ่ะอันนี้คือแบบว่าเป็นตซีกว่านั้นอีกอันนี้คือแบบว่าผักกระยาจกมีหมดเออมีพักกระยาจกพักนู่นผักนี่อะไรนะเออก็เนี่ยแหละเป็นตัวอย่างที่ ใครที่เป็นแฟนหนังจอมยุทธจอมพลังกอหนังจีนนีนอันนี้มาในยุค2025ดูซิว่ามันจะมีอะไรแตกต่างหรือเปลี่ยนแปลงไปจากเมื่อก่อนไหมเมื่อก่อนมีอะไรมีฟันดาบชุ้งๆชช้งเชกันผมจำได้ว่ามีอินซีด้วยนะสมัยก่อนเนี่ยคือก็จะเป็นทางโทรทัศน์เนาะทีวีเนี่ยซื้อลิขสิทธิ์มาแล้วเอามาฉายให้ดูทางช่องสามช่องอะไรเงี้ย ต้องเจ็ดด้วยป่ะไม่แน่ใจผมจำไม่ได้ว่าช่องไหนมาถ่ายนะแต่ก็คือทุกคนต้องไปเฝ้ารอเออสุดสัปดาห์แล้วหรือว่าเฮ้ยไม่ได้ดูเหมือนเปิด youtube ดูได้เหมือนสมัยนี้นะมันดูเป็นตอนเปตอนไปเออต้องแบบอุ้ยอดทนเฝ้ารอว่าจะมาวันไหนอะไรยังไงแล้วก็ได้ดูแค่ตอนเดียวเองตอนสั้นๆอ่ะมาก่อนแป๊บเดียวครึ่งครึ่งชั่วโมงจบจบอ่าแล้วก็ขึ้นตัวอักษรให้เราต้องไปรอดูอีกนะอันนี้ก็คือมาในแบบ ฉบับของ movie ออมูฟวี่เนาะก็รอ,อติดตามชมนะครับมับงกรหยกปี2025จะเป็นยังไงนะฮะน่าสนใจแค่ไหนก็กุมภานี้ยีกุมภานี้ใเ<ห><ะ>คใครขอหนังจงีนก็ไปติดตามก็ได้ข่าวผม